น้องหยาด น้องหยาดเอ้าน้องหยาดนี่ใส่แว่นเหรอ
ใคร
เอาแว่นใครมาใส่เนี่ย
เอาพ่อ
ของพ่อ
ของแม่
ไม่ใช่ของแม่เหรอ
ของแม่ไง
อืมไหนใส่ดูสิใส่ดูกล้องสิ อ๋อ แว่นใหญ่จังเลยแว่นใหญ่กว่าคนอีก
ได้กับ
เออ โอ้โห แน่ใส่แว่นใหญ่ด้วยเนี่ย วันนี้จะไปไหนเนี่ย
ไปเมือง
จะไปเมือง
กลับไปเมืองกรุงบ้านหนัง
ไปซื้ออะไรอ่ะ
ไปเที่ยวขนม
ซื้อขนมอีกแล้ว ซื้อขนมมาเยอะไหมเนี่ย
เยอะ
เยอะเอามาให้ใครกินบ้างอ่ะ
เอาพี่นุ้ยกินบ้าง
ให้พี่นุ้ยกินด้วย ให้ใครอีก
ให้พี่กอนด้วย
เหรอ
ให้พี่กอนไม่กิน
พี่กรณ์พี่กรณ์ไม่กิน
น้องอยากกินคนเดียว
น้องอยากกินคนเดียวอ๋อ แล้วเอาแมสออกสิเอาแมสลงข้างล่างสิ อ่าถอดแมสก่อนสิเอ้ย โอ้ใส่แว่นอีกอ่า โห วันนี้มากับใครบ้าง
มากับน้องอยาก
มากับใครนะ มากับใครมากับพี่นุ้ยเหรอ
เอาไงอ่ะ
ไหนล่ะลูกยายก็เดินไปไหนไม่รู้
ใจเดินไปบ้าน
เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ใจวันได้ไหม
ไหนลูก
ไอ้ได้ไหม
ได้
ไม่ได้เหรอนี่นายไปจากนู้นแล้ว
ตาโน้นแล้ว
อืมนี่แล้ว นี่ตัวอะไรนะ
ไหน
น้องหากลัวอะไร
กลัวอะไรล่ะลูก
ตัวนี้
กลัวคนเหรอ อ๋อ
น้องหากลัวคนไหมนะ
เหรอ
น้องหากลัวคนไหม
กลัว
กลัวมากเลย
กลัวมากเลย
กลัวว่าอะไรไปไม่ได้เลยเนี่ย
อืมไปไม่ได้เลย ไหนพี่นุ้ยทำอะไรดูพี่นุ้ยสิ พี่นุ้ยทำอะไรลูก พี่นุ้ยทำอะไร เล่นเล่น TikTok หรือเปล่า พี่นุ้ยเล่น TikTok
เน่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 
วันนี้เรามาซื้ออะไรกันวันนี้
มาดู กักป้า
มาซื้อผัก
มาดูปาก
มาซื้อหมู
มาดูหมู
หมูแพง
หมูแป้ง
อืมทำยังไงดีเนี่ย
ทำอะไรดีจะ
เออ
เอาเอา ติดมะนาวเลยเนี่ย
หรอ
ติดมะนาวเลย
หรอ
อืมออกไม่ได้เลย
ทำไม่ได้เลย
อืม มันมันกะเป็นก็
ค่ะแพงเยอะ
กุ้งกุ้งนี่มึงได้จริงไหม
อืม
มึงจริงไหม
ไหนลูก
มึงจริงไหม
ไม่
ไม่จริงหรอ
ไม่ติดหรอก
ไม่จริงหรอก
อืม
ตรงนี้ตรงนี้จริงไหม
ค่ะ
อืมจริงไหมอ่ะ
ติดติดอยู่
จริงจู
อืม
เว้ยทำไม่ได้เลยเนี่ย
หรอ
น้ำ
อ๋อทำอะไรอย่างนั้น ทำอะไรอย่างนั้นลูก อ๋อไปเอาลื้อแว่นแม่ ไปลื้อมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาจากบ่อ
ลื้อมาจากข้างหน้าเหรอ แม่เอาเก็บไว้นะ แม่เก็บไว้ในเก้ไปเอามาเนี่ย ไปเห็นได้ไงเนี่ย ฮะ มันใส่ไม่อยู่หรอกมันใหญ่กว่าคน คนตัวเล็กแว่นอันใหญ่
มันกัดร่วง
อืมมันจะร่วง มันร่วงอ่ะลูก คนยังตัวเล็กอยู่
กดเป็นไหนอ่ะ
ฮะ
กดเป็นไหน
ไหนมาดูไอ้ชุดมาลายที่เป็นไง ให้เพื่อนๆดูชุดมาลายสิ สวยไหม
สวย
สวย ไหนชุดมาลาย
มาอะไรอยู่ไหนเนี่ย
ไหน
ตัวอะไรอยู่ไหน ตัวอะไรอยู่ไหนเนี่ย
มาลายไง
มาอะไรอยู่ไหน
มาลายเขามาทำชุดให้น้องหยาด
กำจุกในน้องอะไร
ทำชุดมาลายสวยไง สวยไหมล่ะ
ไหว
สวย ไหนทำหน้าอย่างนี้สิทำหน้าอย่างนี้ ทำหน้าอย่างนี้ก่อน ไอ้ทำหน้าอย่างนี้ด้วยทำหน้าอย่างนี้ ไอ้ เอาใส่ฝั่งนั้นเหรอ
สวยมาก
ใส่ฝั่งนั้นเหรอ อืม ไหน โอ้โห ใส่แว่นท่านี้ด้วยเขาใส่ถูกไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ถูกไหมท่านี้ถูกไหมเนี่ย ถูก ถูกได้ไงอ่ะ
ไอ้จุกแบบนี้ไงมึงไงมึงเยอะ
เหรอ
มาเล่นกงกางเกงกาด
เหรอ วันไหนวันวันนี้ก็ทำผมเปียไหมให้เพื่อนๆดูดิหันหลังมาดิไหนหันหลังมาดูก่อนหันหลังมาดู
กางเกงกาด
โอ้ผมเปียสวยไหนหันหลังมาอีกหันหลังมาหันหลังมา อ่ะหันหันมองพี่นุ้ยดิมองพี่นุ้ยก่อนโอ้ยน้องอยากทำผมเปียสวยใครทำให้ล่ะลูก
แม่
แม่ แม่แม่ทำนานไหม
จำนั้นน่าเจ็บมากเลย
เหรอ
นี่ในนี่
อ่า
ข้างหลัง
อ่าอ่ะงั้นบ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
อ่าเพื่อนๆ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับน้องหยาดด้วยนะครับ กับช่องสบายสบายกับนายหนุ่มนะครับบ๊ายบาย